สวัสดีครับ ครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดี ช่วงสายๆเนาะ นี่ก็ประมาณ 11 โมงแล้วครับ วันนี้มารีวิวเนาะ ที่จับเขียดแบบใหม่ แบบที่เราใช้ประจำเนาะใช้มาหลายครั้งแล้ว หลายคลิปหลายตอนแล้วเนาะแต่เราไม่มีเวลารีวิวให้ดูเนาะแบบที่เราทำตอนแรกรอบที่แล้ว FC เขาถามว่าจะเอาเขียดออกทางไหนทางรูนี้ เอาออกได้ทีละตัวครับ ทีละตัว อันนี้แบบใหม่เราตัดก้นมันเนาะเราตัดก้นมันนะ ก้นแล้วก็เจาะรู เจาะรูสามรูเนาะสองรูก็สามรูแหละอย่าให้มันเอียงนะ สามรูเจาะไว้ทีแรกเราตัดแบบนี้แหละ นี่แบบใหม่โดยไม่ต้องถอดด้ามครับ โดยไม่ต้องถอดด้ามเนาะปิดเปิดออกได้เยอะออกได้หมดรอบนี้ออกได้หมดเวลาปิดก็ปิดอย่างเงี้ยปิดปั๊บนี่แล้วเชือกนี่ก็เอาไว้สอดล็อกไว้อย่าให้มันหลุดเนาะสอดล็อกไว้อย่าให้มันหลุดนี่อย่าให้มันหลุดแล้วก็สอดนี้ด้วยเวลาเราไปตะคุบเขียดอย่าให้มันหลุดออกคุบได้ส่วนตรงนี้เราตัดเป็นสี่แฉกเนาะสี่แฉกยัดอันนี้ลงฝาตะคุบเนาะฝาตะคุบคุบอย่างนี้นะครับเทออกทางนี้เนาะคุบเขียดเข้าทางนี้เวลาเราตะคุบได้แล้วเราต้องหงายแบบนี้เดินอย่าคว่ำแบบนี้ถ้าคว่ำแบบนี้มันจะออกทางเก่าเขียดมันกระโดดเยอะจะออกทางเก่าได้เราเวลาเดินต้องถือเวลาถือไปถือแบบเนี้ยเนาะ ตัดออกหน่อย ว่าจะเปลี่ยนใหม่ เราตัดให้ สั้นๆหน่อยเนาะเพราะว่า เวลาเขียดมันจะกระโดดเข้าง่าย ถ้ายาวไปมัน กระโดดไม่เข้าเข้ายาก ยาวไป สั้น สั้นหน่อยเนาะ ทำสั้นๆหน่อย นี่พอดีเนาะ กดปุ๊บ เราก็มองเห็นเขียดมันโดดเนาะเพราะว่าขวดนี้มันใส ใช้เสร็จแล้วต้องล้าง ให้มันสะอาดใสๆแบบนี้ตลอดเนาะ เพื่อเราจะได้มองเห็นเขียดกระโดดเข้าเนาะ คุบ ถ้าคุบแรงมันจะแตก <laughs> มันจะขาด2 ขวด ใช้ได้อันเดียว2 ขวดเพราะว่า ขวดนี้ตัดก้น ขวดนี้มันจะ อีกขวดเอาแต่ฝามัน2 ขวดคนละลิตร บรรจุได้เยอะครับ ได้เยอะ ส่วนมากเราตะครุบได้ประมาณ10 กว่าตัวก็เทแล้วเทออกเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันจะแน่นแน่นแล้วมันออกทางเก่ามันกระโดด โดดเต้นลดเต้นลดเต้นมันจะออกทางเก่า เวลาหิ้วถือไปแบบนี้นะครับ เวลาเต็มแล้วก็เทออกดึงออกแบบนี้ ดึงออกแบบนี้เนาะ เชือกต้องยาวไปยาวอย่างเงี้ย เราถอด อย่าให้มันหลุดตรงนี้ก็ได้ ถอดออก นี่กดอย่างเงี้ยเนาะกดอย่างเงี้ย กดอย่างเงี้ย เทออกเนาะ มันก็ออกแล้วเทไปเนี้ย เทออกแล้วก็ กดเข้าต่อ แล้วก็ดึงกลับ คืน แล้วก็ปิด ไว้เหมือนเดิม เราเชือกแข็งเกินไปเนาะ ถ้าเอาเชือกร่อนก็ได้ อ่อนๆหน่อยเนาะอันนี้มันแข็งเกินไป เชือกสาย แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ รีวิวตัวตะครุบเขียด เดี๋ยวให้ดูเขียดที่เราขังไว้เนาะ ขังไว้ในถังเนี่ย เขียดที่เราจับมาขังไว้ ขังไว้เวลาอยากจะกินก็เอามากินเนาะ เวลา หรือว่าเอาไปใส่เบ็ดก็ได้ ไปดูเขียดกันเลยครับ เขียดที่เราขังไว้นะ ถังเนี่ย เขียดที่เราขังไว้ นี่ไง เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ ดูใกล้ๆ เนาะ ใกล้แค่นี้แหละ <laughs> โอ้ ขาตั้งกล้องนะ กระโดดอยู่ ใส่ฟางไปด้วย เพิ่มความชื้นนี่ ไม่เยอะหรอกครับ ประมาณ 10 กว่าตัวเนาะ 10 กว่าตัว เนี่ย นี่ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ เพิ่มความชื้นความเย็นเนาะ ใส่ฟางไปด้วย ให้มันเย็น ก็ปิดไว้ สวิง แม่เขาสานอยู่ <laughs> แม่เขาทำเอง ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ เนาะ สวิงเนี่ย นี่สวิงเก่า สวิงใหม่เขาสานอยู่ นี่ เขียดก็เอามาขังไว้นี่แหละ เอาไว้ทำกับข้าวนะ ส่วนด้าม ด้ามเราทำ ไม่ต้องถอดด้ามครับ FC ทุกคน ด้ามยาวประมาณเมตรกว่าเนาะ ยาวประมาณเมตร 50 เลย แล้วแต่จะเอาความยาวเท่าไหร่ 2 เมตรหรือ 3 เมตร แล้วแต่จะทำ ก็ประมาณนี้เรารีวิว นี่ ตัวจับเขียด อุปกรณ์จับเขียด ทำใช้เองแบบบ้านๆ เนาะ ทำง่ายครับแบบนี้ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ